ขาหมูเด็ดๆในกรุงเทพต้องมาที่นี่เลยนั่นคือเฮียเจี๊ยะนั่นเองเดี๋ยวไปเจอเฮียด้านในกันครับ หาไม่เจอเหมือนกัน คืออันนี้ต้องเริ่มตั้งแต่นี้ครับดิจิตอลแต่ไม่หมดนะดิจิตอล
อาช่องแซวเราเป็นไส้ผู้ใหญ่ก็ดูหัวไส้สิครับเบลอเลย
และอีกหนึ่งอย่างครับสมกับที่เฮียบอกครับว่าที่นี่เป็นขาหมูฟิวชั่นก็คือมีอันนี้ด้วย
ครับ
อันนี้เป็น
อันนี้คือขาจักร
ครับ
คืออันนี้แหละครับ
เอามาทำอะไรครับ
เอามาทำผัดไทยดำ กะเพรากรอบ ลองทานดูครับพริกไทยดำกะเพรากรอบ ถ้าจะให้อร่อยมันมีสูตรครับ
ยังไงครับ
มันมีสูตร อันนี้คือหมั่นโถนะครับสมัยก่อนที่หมั่นโถจะกินกับขาหมูแต่อันนี้หมั่นโถที่ร้านนี้คืออย่างนี้ครับทานดูต้องช่วยเรา นะไอ้
แป้งหมั่นโถที่นี่เฮียตีเองด้วยนะ
ตีเองด้วยครับเรามีเครื่องตีหมั่นโถ
ให้ทำไงครับ
เอง ข้างในจะมีส่วนผสมของนมสดหรือปั่นผงนมสดนะครับ
นุ่มอ่ะ ให้กินกับนี้ครับ
อันก่อนจะกินกันนั้นต้องมีอันนี้ก่อน จิ้มไข่ยางมะตูมก่อนจิ้มตรงไข่เนี่ยครับ
อ๋อเหรออันนี้เป็นสูตรของเฮีย
อันนี้สูตรของผมเองครับจิ้มไข่ แล้วถ้านี้พอดีอันนี้เขาผัดน้ำไว้เลยเอาน้ำเนี่ยราดสักนิดนึง
อ๋อ
น้ำอะไรสักนิดนึงนะครับ
แล้วก็
แล้วก็
เอาเข้าปาก เออ
นะครับ ยังไงครับ
โอเคเลยอีกหนึ่งอย่างที่บอกว่าดูไม่สุภาพมากเต็มปากครับพูด กินทุกอย่าง เพราะ อีกหนึ่งอย่างที่บอกว่ามาที่นี่แล้วถ้าแบบไม่คล่องคอเฮียก็มีเป็นน้ำซุปหลากหลายสไตล์
ครับ น้ำซุปที่นี่ อันนี้คือเช้าๆซี่โครงอ่อน
ครับ
เราจะเป็นลักษณะของไม่ใช่ต้มนะเป็นการตุ๋นเพื่อสกัดเอาน้ำหวานของไชเท้ากับซี่โครงอ่อน ลองทานดูครับซี่โครงอ่อนนี้เนี่ยจะเคี้ยวแล้วจะกระดูก
แล้วถ้าไม่ชอบแบบนี้หัวไชเท้า
นี่มะระครับ อันนี้มะระที่นี่มะระเขาว่าขมไหมปกติมะระก็ขมแต่อันนี้ของเราขมปลาแรมปลาแรมเพราะว่าเราก็ใช้ตุ๋นกัน จะตุ๋นจนพริกมะระเนี่ยนุ่มแล้วก็ซี่โครงก็สามารถเคี้ยวได้เลย
ครับ
นะน้ำซุปต้มคล่องคอมากครับ
ครับผมนะครับงั้นเฮียฝากปิดท้ายดีกว่าครับว่าถ้าอยากจะกินขาหมูแบบที่ไขมันน้อยๆจริงๆให้มาที่นี่แล้วก็เฮียฝากหรือว่าอยู่ตรงไหนเว็บไซต์ยังไงอะไรเงี้ยครับจะได้แงะให้ดูด้วยขาหมูเฮียแบบมันน้อย
ถ้าต้องการกินขาหมูไขมันต่ำเนี่ยมาที่นี่ได้ นอกจากแล้วเนี่ยที่นี่ไม่ได้ใช้ผงชูรสครับ
ครับ
เรามีข้อดีก็อยู่สองอย่าง ก็คือเราไม่ใช้ผงชูรส เราจะใช้เครื่องปรุงที่ทำเองล้วนๆกับที่ว่าเราสกัดไขมันมาสามขั้นตอน ฉะนั้นในนี้ไขมันจะน้อยมากครับทำให้แคลอรี่เราเนี่ยลดลงด้วยนะครับ
ครับผมนะครับงั้นเฮียย้ำปิดท้ายเพราะหลายๆคนบอกว่าจะเรียกว่ามันแต่จริงๆแล้วมันเรียกว่าอะไรนะคอลลาเจน
ส่วน ไขอ๋ออันนั้นเป็นเอ็น
<laughs>
อันนั้นเป็นเอ็นที่อยู่ในกระจับ
อ่าฮะ
ส่วนถ้าท่านต้องการมา